สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปกันในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
อืม
ได้เดินทางมาเป็นอาจารย์กันแล้ว
หืม
นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม
ใครคนนี้
ใครเราจะรู้จักไหมล่ะนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ 9,000
รมโหราศาสตร์
900
ใคร ใคร
กดแชร์ออกไป เร็วเข้า เร็วเซ่
ไปที่ชมรมเนาะ
กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว
อ่ะ
เร็ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูนะคะและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชีแบรนด์ คำถาม กดแชร์ออกไปเซ่
โอ้มีความรู้สึกว่าตาโอ้แสบแล้วก็น้ำตาจะไหล
ต้องหายามาแล้วมากินบำรุงลูกตา
คอคอ คอคอตลอดเลย
เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหายาที่กินแล้วบำรุงลูกตานะ มีนะยาไทยเป็นผงนะ แล้วผสมกับน้ำร้อนกินนะบำรุงลูกตานะเดี๋ยวนี้
มีเหรอ
มี
ยาไทยเป็นผงเหรอ
เป็นผงเป็นแบบคล้ายๆใส่คล้ายๆขวดครึ่งแบนน่ะ เห็นเขาบอก
ครึ่งแบน
เป็นแบนน่ะคล้ายๆขวดแบนเหล้าอ่ะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เป็นผงยาเขาเรียกยาอะไรนะ
ยาสมุนไพรใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่
มัน
มันเป็นผงเลยแบบป่นผงมาเลย
คล้ายๆยาหอมเนี่ยเหรอ
ใช่คล้ายเลย
แล้วรสชาติเป็นไง
ไม่รู้ กดแชร์ออกไปแซ่
ต้องไม่รู้เสียงสูงๆด้วยนะ
เร็ว
เอาใหม่ดิ ไม่รู้
กดแชร์ออกไป แชร์ไม่ได้นะเครื่อง
อะไรของโอ้ใช้ไม่ได้เหรอ
ถูกไหมเครื่องใหม่ของเราแชร์ไม่ได้ไม่แชร์ได้เครื่องเก่าไม่ได้ใช้แล้ว นะ เร็วเซ่ เร็ว กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว นะก็ เวลาให้กดแชร์ถามปูน
อ้าวเดี๋ยวโอ้ยังใช้ไม่เสร็จเลย
41
อ้าวโอ้ไม่แชร์แล้วนะ
มา
มา ปูนค่ะแชร์แล้วนะคะ41ปี อยากทราบว่าแฟนที่เลิกกันไป3 เดือนมีโอกาสกลับมาไหมคะ
ยังอ่ะ3 วันนี้ยังอ่ะเราดูแค่ 3 วันนี้
มันเป็นไพ่ที่ว่า
ยังไม่กลับมามัน ถ้ากลับมาเดี๋ยว
3 เดือนเหรอเราดู3 วันนะคะ ดู3 วันมาเนิ่นนานแล้วค่ะข้างหน้าเนี้ยนะ น้ำตาไหลน้ำตาเล็ด ริซ่านะคะริซ่าแชร์แล้วนะคะหนูกับรุ่นพี่ชื่อน้ำพุ จะมีโอกาสเลื่อนสถานะไหมคะสถานะคนคุย
ข้าจะดู
พูดตรงๆเลยไม่เอาเหรอได้คบกันไหม
ให้เจ้า
อ๋อเลื่อนสถานะไหม
ว่าเจ้าจะได้เลื่อนไหมยังไม่ได้เลื่อน
ยังอะค่ะนะ เหมือนนอนไม่พอไงไม่รู้นะ
เดี๋ยวให้จานโอไปนอนนะ
ไม่ใช่เนี่ยไพ่เนี่ย คุยกันยังไงนอนดึกหรือเปล่าหรือว่าเครียด
เครียด
เครียดเหรอ
เครียด
ทิวลิปแชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วค่ะ51นะคะ
นะรุ่น51นะครับ
วันที่16เดือน6 65จะมีโชคถูกหวยไหมคะอาจารย์
คือเราดูให้แค่3วันนี้นะดู3วันนี้ดีนะ3วันนี้นะเราดูไม่ถึง16 นะครับ
จากวันนี้เรื่องเงินดีค่ะมีอาจจะมีทรัพย์
วันนี้วันที่เท่าไหร่13 14 15 16มันเกินไปวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใกล้ๆมาถาม
วันนี้วันที่ 13ใช่ไหม13 14 15 16จริงๆเราดูภายใน3วันนะจะให้แม่นนะคะ แล้วคนมารีวิวด้วยนะ มีเยอะเลยอ่ะอดีตที่ผ่านมาแล้วกระจายกระจายไปไหนบ้างละ ประมาณว่าอาจารย์บอกว่า3วันน่ะ3วันจริงๆด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่อาจารย์บอกเลย โดยอะไรรู้ป่ะจะบอกให้ว่าเคล็ดลับอยู่ที่อาจารย์ท็อปเป็นคนเปิดไพ่เพราะว่าอาจารย์ท็อปเป็นคนสมาธิดีมากแล้วเปิดไพ่แม่นมากนะคะ
พรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นแล้วนะครับนะ พรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นนะครับวันนี้ใครมีรถรีบไปจองไว้นะครับนะ โดยท่านอาจารย์โอ
พรุ่งนี้ดีเซลขึ้นราคา35 บาทต่อลิตร เอาเถอะเดี๋ยวหล่น
ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
เราก็อยากรู้นะว่าเราจะถูกหวยบ้างไหมเผื่อถ้ามีโชคเราจะได้ซื้อ
เอาเลยอาจารย์โอลุย
มันไม่ถึง3วันเลย ยังไม่ถึง3วันอ๋อแต่เราดูของเราใช่ อ่ะ16มิถุนายนนี้ซื้อลอตเตอรี่สักใบจะถูกไหมอาจารย์ท็อปไปซื้อ เนี่ย
อย่าเลย
ทำไมไม่มีความแน่นอนอะไรเลยอ่ะเนี่ยไพ่บอกว่าอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนมีดวงทางนี้อะไร
เราเสี่ยงไปแล้วไง
คือเคยถูกนะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องเป็นจังหวะที่แบบว่าดูไพ่แล้วหรือไม่ก็ดูโหราศาสตร์ไทยแล้วมันแบบบอกว่าจะมีโชคอ่ะจะมีจริงๆนะซื้ออะไรก็ถูกตอนนั้นน่ะ รู้สึกจะเคยถูก69นะ2ตัว เราไม่ได้ใฝ่ทางนี้อยู่แล้วอะไอ้69นั่นก็20กว่า30 20-30 ปีได้แล้วมั้ง ที่ผ่านมา อ่ะยังถามกันได้อยู่นะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น คำถาม กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่น คำถามนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3 วันเท่านั้นค่ะ
แชร์แล้ว อัน28
แชร์แล้วค่ะอัน28ที่ทำงานจะเกิดอะไรขึ้นคะ มีเพื่อนร่วมงานบางส่วนอยากย้ายไปที่อื่นค่ะ ที่ทำงานจะเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นคำถามที่กว้างมากเลยอะ
มีเพื่อนร่วมงานบางส่วนอยากย้ายไปที่อื่นค่ะเอาเป็นว่ามันจะอยู่ต่อแล้วมันจะยังไงอะไรยังไงดูไปดู
โอ้ เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ
เรื่องยังไง โอ้เหมือน
เหมือนเขาอยากจะออกไปหมดแล้ว
ไม่เขาไพ่บอกว่าที่ทำงานจะเกิดอะไรขึ้นที่ทำงานอาจจะต้องปิดกิจการไปหรืออะไรเงี้ย
เจ๊ง ใช่เงินเฟ้อหนัก
หรือยุบตัวไปหรือเลิกทำไปนะคะ
อาจจะเจ๊งไง
เกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้เนี่ยแหละไพ่ใบนี้บอกว่า
จะเจ๊ง
ปิดกิจการค่ะนะ มันออกมาชัดเจนมากเลยอะ ไพ่ใบนี้คือการสูญเสียการจบสิ้นนะคะ เพื่อนร่วมงานบางส่วนอยากย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาคงรู้อะไรของเขาอะนะ
ใช่ เขารู้ว่าจะเจ๊งแล้ว
รู้ ว่าจะต้องปิดกิจการกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเตรียมหางานใหม่ไปแล้วอะ
จะเจ๊ง ดูลูกตาอาจารย์โอ้จะเจ๊งแน่ ลูกตาอาจารย์โอ้นะนี่ อ้าว ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านอาจารย์โอ้ชั้นสูงสุด Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
นะเอามาครับกดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามได้เลยครับนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะและ Facebook อาจารย์ท็อปน้ำเมตตานะคะ
ตามนี้ครับนะ
อ้าวไม่บอกเบอร์โทร ID ไลน์อ่ะ
ไม่เป็นไรก็ให้เขาเห็นแล้วก็จบแล้วนะ แชร์แล้
ใครจดไม่ทันก็พอสไว้นะคะแล้วก็ให้มันภาพค้างไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยจดก็ได้นะคะ
ว แชร์แล้ว
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดไลฟ์สดมันมีคำว่าสดอยู่เนี่ยแสดงว่ายังพอสไม่ได้นะคะ
อ่ะนะเข้ามาเลยครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
เวลาหมดแล้วนะจะถามไหมถ้าไม่ถามเดี๋ยวไปต่อที่รายการ
อ้าวเหรอ มันหมดแล้วเหรอ เอา13 นาทีแล้ว
เดี๋ยวต่อไปที่ชมรมนะถ้าเกิด
เอาเขาจะสวัสดีค่ะมาเนี่ยยังไม่ถามเลย
อย่างเดียวก็ไม่ได้ถามอะไรเลยอ่ะ
แต่เขาแชร์แล้วนะ
ก็รู้แล้วก็จะถามก็มันอยู่ในเวลาไงเงื่อนไขมันอยู่ในเวลา
ถ้าถามไม่ทันก็ตามไปที่เพจสหวิทยาโหรานะคะ มาแล้วค่ะ แชร์แล้วนะคะชื่อ Dream ค่ะเพิ่งเป็นนักร้องตามร้านจะได้เงินดีไหมคะเพิ่งเป็นนะคะ
ก็ดีนะ ดีนะช่วงเนี้ยถือว่าดี
นักร้องงานเลี้ยงงานแต่งนี้ได้นะดีนะคะ
ก็
เอ้าแต่ว่าเขาบอกว่าเพิ่งเป็นนักร้องตามร้าน
ตามร้าน ก็ร้านเนี่ยแหละงานในนี่
ได้เงินดี
ได้เงินดีเอาละมัน
เพราะว่าไพ่ขึ้นอธิษฐานนะคะลองอธิษฐานจิตดูจะได้สมความปรารถนานะคะ
ไปแล้วนะครับนะ
เป็นไพ่แต่งงานด้วยเราก็ไม่รู้นะคุณอาจจะได้งานแต่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ไปแล้วนะครับนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ